สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาโอลันลาลันลา โอลันลาโอลันลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาโอลันลาลันลา โอลันลาโอลันลาลันลา สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองในระดับชั้นบ้านหนูน้อยทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ครูนิ้งและ
ครูแพนค่ะ
ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆกับผู้ปกครองได้ร่วมสนุกกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมนะว่ากิจกรรมของครูนิ้งชื่อกิจกรรมอะไรนะ
เอ๊ะอยากรู้ไหมคะ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กอยากรู้ให้เด็กกอดอกชึบ อ่า กิจกรรมของครูนิ้งและครูแพนนะคะ ก็คือกิจกรรมมีความสุขกับครอบครัวกระต่ายน้อยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ จะไปดูอุปกรณ์ของครูนิ้งที่ครูนิ้งเตรียมไปให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะครูนิ้งขอให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็คือกรรไกรนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในกิจกรรมของครูนิ้งและครูแพนค่ะ เอาละค่ะ แล้วส่วนอุปกรณ์ของเราล่ะคะครูแพนมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราพาเด็กๆและผู้ปกครองมาดูกันเลยนะคะอ่าอย่างแรกเลยค่ะ สีเทียนค่ะ อ่ารูปภาพกระต่ายน้อยค่ะ มาให้เด็กๆระบายนะคะ แล้วก็ ที่คาดศีรษะนะคะ
อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ คุณนิ้งและครูแพนจะไปสาธิตวิธีการทำให้เด็กๆและผู้ปกครองได้รับชมกันค่ะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ให้เด็กๆนะระบายสีตามใจชอบเด็กๆว่ากระต่ายของเด็กๆจะสีอะไรอ่าคุณนิ้งเลือกกระต่ายของคุณนิ้งจะเลือกสีชมพูนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปที่กระต่ายของเด็กๆเลย เอาละค่ะเด็กๆ กระต่ายของคุณนิ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไป เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆตัดเจ้ากระต่ายออกมาให้เป็นรูปนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในในกระดาษของครูนิ้งนะคะ ก็จะมีเส้นปะให้ผู้ปกครองตัดตามรอยเส้นปะได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆระบายสีกันเสร็จหรือยังคะ อ่า เด็กๆนะ เด็กๆมาดูกระต่ายของครูนิ้งและครูแพนสิคะ อ่า ไหนเด็กๆลองถือกระต่ายน้อยขึ้นมาหน่อยที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว อ่า ถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ครูนิ้งก็จะมี สายคาดศีรษะให้เด็กๆค่ะ อ่า ครูนิ้งก็ติดเทปกาวสองหน้าให้เด็กๆและผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะช่วยกันแปะเจ้ากระต่ายน้อยลงไปที่สายคาดศีรษะนะคะ โอเค แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เอามาวัดที่ศีรษะของเด็กๆเองแบบนี้ อ่า แล้วให้เด็กๆนะคะติด อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราวัดศีรษะเสร็จแล้วเราติดออกมาจะเป็นยังไงค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆใส่สายคาดศีรษะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เจ้ากระต่ายน้อยก็จะมาอยู่บนหัวของเด็กๆนะคะ อ่า เด็กๆใส่แล้วหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนิ้งกับครูแพนก็จะมีเพลง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเพลงอะไร
เพลงอะไรเอ่ย อ่าครูแพนค่ะ เอาเพลงครอบครัวกระต่ายน้อยมาให้เด็กๆฟังกันค่ะ
อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ครูนิ้งและครูแพนจะเปิดเพลงให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วครูนิ้งและครูแพนก็จะให้เด็กๆเต้นกับเพลงครอบครัวกระต่ายน้อยค่ะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม พ่อกระต่ายแม่กระต่ายลูกกระต่ายมีบ้านอยู่ตามลงดินในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะล่อมตะล่อม
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักเขาเป็นตัวตุน ชอบเล่นกันชุลมุนตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อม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 ตบตบ ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อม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 ตบตบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโรงยิม ในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะล่อมตะล่อม พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักเขาเป็นตัวตุน ชอบเล่นกันชุลมุนตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อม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 ตบตบ ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ตะล่อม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 ตบตบ
อ่า อ่าเพลงของคุณนิ้งกับครูแพนก็จบแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย
ไหนขอฟังเสียงหน่อยสิคะ
อ่าเด็กๆ เพลงของคุณนิ้งและครูแพนนะคะ มีตัวอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้างคะ นี่ตัวอะไรคะ
มีหูยาว
อ่ามีพ่อกระต่าย มีใครอีกนะคะครูแพน
ๆ แม่กระต่ายค่ะ
และอีกอะ
แล้วก็อะไรนะ
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
ลูก
กระต่ายอ่าเด็กๆยอดเยี่ยมเลย ถ้าเด็กๆสนุกนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าอ่าวันนี้นะคะกิจกรรมของครูนิ้งและครูแพนก็หมดแค่นี้ค่ะ วันนี้นะคะครูนิ้งและครูแพนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อุทิศคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป